พุ่งบูชาพุ่งก็พุ่งละพันรับผ้าไตรไปหนึ่งไตรจ้ะ
ครับผมก็กราบสวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนท์น้อย ออนทัวร์
อ่า
OFFlClAL ครับผม
นะครับขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะครับ
วันนี้เราจะพามาทำโรงทานนะครับผม
บรรดาญาติโยมและสาธุชนคนใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่านทุกคน
บรรยากาศ วัดอ่า
วันนี้มีเจ้าภาพนะ
วัดเขาถ้ำแรดนะครับ
ทางวัดเราได้จัดให้บรรดา
อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดชลบุรีนะครับ
รู้ว่าบรรดาญาติโยมสาธุชนคนไหนที่ไม่มีพุท
ถ้าเสียง เบายังไงก็ขออภัยด้วยครับ อ่าทาง
นะครับจากบูชาพุทธก็ขอเชิญเจริญพรทาง
ห้องอ่ากองอำนวยการเขาประกาศเสียงดังนะครับ ทางวัดนะครับ
คณะกรรมการได้จัดไว้ให้ญาติโยมได้บูชากันพุทธละหนึ่งพันบาท
ผมมาทำที่วัดทำบุญโรงทานนะครับ เอาบุญมาฝาก เอฟ ซีทุกคนนะครับพาพาไปชมกันเลยครับผม
รับผ้าไตรหนึ่งไตร
นะครับมาดูมุมกว้างนะครับผม อ่าตอนนี้น้องเต้ยของเราก็มาแล้ว กับน้ำมุก บรรยากาศ แจกของนะครับ ผมให้ไปดูข้างหน้ากันด้วยข้างหลังบ้านนะครับ คนเยอะแยะมากคนเยอะแยะเลย อ่าทำบุญทำทานอนุโมทนาสาธุกับลูกเราด้วยนะครับ อ่าทีมงานสุภชัยกับทีมงานเสียเต้ยนะครับตาเต้ยท่าตะเขียบ มาทำงานนะครับ ก็ต้องเข้าแถวต่อกันนะครับผม เป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ มาพาไปดูบรรยากาศข้างหลัง และข้างหน้ากันบ้างนะครับ คนเยอะพี่น้อง
ไม่มากไม่น้อยได้ทำมากๆนะครับบาทก็เป็นถูกใจของบรรดาญาติโยมและสาธุชนคนใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญ
ดูบรรยากาศ เราก็ต้องต่อแถวเข้าทำงานนะครับ โอ้อะไรเดี๋ยวพี่น้อง
สถานการณ์การญาติโยมทุกคนนะครับ ทางวัดวัตถุมงคลที่ติดเนื้อติดตัวเราอยู่ภายในโรงทานหรือว่าคนตรงตักนะครับอยู่ในส่วนของโรงตักแล้วก็ระวังตัว นะครับเรื่องความสุขของท่านขอพระปัญญาจริงจริงใจใจหรือ
อันนี้ผัดไทยป่ะ
มา ในว่าความร่ำรวยนะครับโรงทานนะครับของพระองค์นะครับในโรงทาน
ต่อแถวกันเอาเด้อ
รักษาดูแลคนใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญ พยายามไม่ได้ดู ใครจะขอคนเจอต่อที่หลัง
มาเตอร์ของเราสายโหดโอ้ฝั่งนี้ก็มี
และก็คือสาธุชนชาวไทยที่มีและก็ศรัทธาญาติโยม ไป จากหลายประเทศนะครับทั้งเมืองไทยและกัมพูชา ญาติโยมท่านใดยังไม่ได้
มาดูมุมกว้างกันหน่อยเนาะ
เหลือจะได้ขอเชิญโมทนาบูชาได้เลยนะเพราะเราไม่ได้เว้นว่าใจ
คนหลั่งไหลมาเทมา
เวลาเราได้เข้าไป
เยอะแยะเลยพี่น้อง มา
ดูตามเราไป
ตอนแจกคนที่เขาไม่มีกำลังซื้อเนาะพี่น้องเนาะ
ที่เป็นถึงเป็น
ให้คนไม่มีกำลังซื้อจริงเออมาทำบุญทำทาน
บริวารได้ถึง
อย่าห่อไปเด้อพี่น้องเด้อให้ แจกย้ายจ่ายไปให้ได้ทั่วถึงกันนะครับพี่น้อง
ทุกคนทุก ขอว่าขอร่วมกันและการกุศลเราก็ เราได้
ดูนะเต้ยแป๊บเดียว เนี่ยเรื่อย
ขอคนยังไม่ได้นะแบ่งกันครับ ขอบคุณมากครับ ได้แล้วก็ถอยข้างหลังเนาะ
ๆอยู่ข้างหลังเลย
พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้ประกอบบ้านได้เป็นส่วนที่พระเจ้าภาพได้โห่รอบหมู่บ้านรอบวัดเขาตามประชาแบบ
ใครได้แล้วก็แบ่งคนข้างหลังบ้างนะ
ที่เราทำงาน
อยากให้ทั่วกันถึงทุกคน
ในเวลานี้ก็ขอเชิญเจริญพรเลยค่ะ ก็ได้เข้ามาใน ที่เรา ร่วมในงาน บุญพระพุทธมหาเจดีย์กับพระสงฆ์ก็ให้คณะเวียนเทียนคณะนางรำที่เขาตั้งแต่เวียนมาเลยค่ะ นะ
เทีละน้อยเอาก็ได้
เก้าเก้านะก็ถอยไปอ้าวมาร่วมบุญกับ ว่า ใจสองเก้าเก้าบอก อีกหนึ่งบาทเป็นอะไรของนี้ของก็ไหว ได้เลยครับ
ดูบรรยากาศดิ ข้างหลังน่าจะเป็นผัดไทย
วันนี้ก็มี
ปิ้งปิ้งลูกชิ้น
นะ ญาติโยมที่อยากจะเห็นวัตถุองค์ใหญ่ของ
ข้างหลังเรา ของกบาลเยอะแยะมากมายเดี๋ยววันนี้พาไปชมทีเด็ดนะครับมีอะไรถ้ำอยู่ในถ้ำนะพี่น้อง
ของ
แล้วเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม นี่ให้ดูบรรยากาศ
นะครับก็เลย
เป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับเป็นช่วงเป็นตอนไป
อ่า
นะครับผม
กองกฐิน
เดี๋ยวแจกอีกค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม
พร้อม
มาดูอีกช่วงหนึ่งครับ
เริ่ม
โอ้ยเด็กน้อย
ชาไว้บูชา
ไปเรื่อยๆครับ
เป็นโอกาสนี้ โยมจะ
พอแจกไปเรื่อย
ความป่าว่าเรา
พอมันแย่งกันมันต้องต่อแถวเป็นระเบียบนะพี่น้อง
มาแจกของทั้งปวง
มันแย่งกัน
ไม้แผ่ปัจจัยแผ่ปัจจัยแล้วก็ปากท้องตั้งเดือดใจตั้งใจขอความเจ้าของโรคภัยไข้เจ็บปัญหาเข้ามาไหนได้หมดไปไม่เหมือนหมดไปมีแต่ความสุขความดีดีเป็นโยมแต่ที่เราขาดจะได้หาเงินมาไม่ได้ความดีเป็นสุขเป็นได้ถึงความเจริญเป็นแบบเรื่องของก็เป็นกำลังทางขอให้ร่ำขอให้รวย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 ค่ะ นะขอโมทนาด้วยนะ ขอบคุณญาติโยมและสาธุชนคนใจบุญใจศีลใจกรุณาทั้งหลายวันนี้วันยางานนี้ก็มาด้วย
มาดูบอก็กันว่า
นะครับ
เรา มาทำบุญทำโรงทานนะครับใครได้แล้วก็ออกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ
จากจากร้อยเป็นไงเป็นบาท
เรามาดูคนละมุกกันบ้าง
เออฝากไว้ได้ไหมเนี่ย นะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวทำสาธุ บรรดาญาติโยมท่านใดบูชาผ้าไตรก็ขอเชิญอนุโมทนาบูชาพุ่มไปหนึ่งพุ่มหนึ่งองค์รับผ้าไตรหนึ่งไปนะครับ
ได้แล้วก็วนออกไปพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ
นะครับขออนุโมทนากับบรรดาญาติโยมและสาธุชนคนใจบุญใจศีลผู้กรุณาความกรุณาทั้งหลายท่านใดได้เห็นกองบุญกองกุศลกฐิน สามัคคีของวัดเขาถ้ำเรดไม่ใช่ว่ามันจะเรื่องมันจะพูดกันแต่มันบอกว่าไปดูได้เลยกฐินกฐินนะเออได้สร้างไว้ที่ตำบลพระนางการประเรียนที่บรรดาญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายได้อยู่ในขณะนี้นะครับอ่านะขออนุโมทนาบุญนะคุณคุณผู้ใจบุญคุณศีลใจงามทั้งหลายที่มาช่วยไม่ได้มาบูชาอ่า ทำบุญกับเครื่องพระบาทสามัคคีอาพระบาหากฐินขอเชิญเจริญพร นะโยมจะบูชาพระไตรก็ขอเรียนเชิญพรเช่นเดียวกันนะครับผ้าไตรเราเหลือก็ไปเทออกรับหลวงพ่อสมเด็จไปหนึ่งองค์เอาไปแจกเอาไปไว้ที่บ้านบูชาบนหิ้งพระบูชาบนหน้ารถบูชาบนหน้ารถ
เราต่อแถวกันไปเลยโอ้คนเยอะพี่น้อง
อะไรก็แล้วแต่
เต็มเลย
นะครับขอ
ค่าของเรามาตั้งเยอะ
อ่า
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละสามสี่ลังไม่เกินไม่เกินไม่เกินหนึ่งสองนาทีไม่เกินหนึ่งนาที
ญาติโยมท่านใดจะบูชาขอเชิญครับ ขอที่
เต็ม
นะครับอ่าเราเข้ามานะ
หมด ตอนนี้เป็นขนมนะครับพี่น้องน้องเขาก็เอาข้าวอะไรมา ก๋วยเตี๋ยวชิ้น แบบเนี้ยคนละถ้วยแบบเนี้ยเต็มแป๊บเดียวหมด นี่เราเอาน้ำส้มมา ของกินของหวาน ขนม นม แป๊บเดียวนะพี่น้อง เด็กกินได้ผู้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับ กินนม
บูชาพระไตรรัตน์เราหนึ่งองค์นะบูชาพระไตรรัตน์เราองค์
อ่ะไฟเด็กก็มาดูเด้อ
เราเจ้าเป็นแสนใจทั้งในจะวิ่งโยนพระได้จะวิ่งโยนพระได้วิ่งโยนพระได้เลยนะ ถึงจะได้หนึ่งองค์ได้ นะจากที่ธนาคารของพระรัตน์ไว้ในสิ่งที่เขาเขาเดินเดินพอได้ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้ามาที่ไหน เวลาที่
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างหลังบ้างนะครับ
เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็รอคอยทางศรัทธาจาก
ปวดแขนแล้วพี่น้อง
โยมแม่มาวิ่งไปเรื่อยครับที่อยู่ในบริเวณของวัดเขาท่านเนี่ยที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพลงทานให้
เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วจะมาถามน้ำมุกกันนะว่าน้ำมุกเรารู้สึกยังไง
เราแจกไปถึงกี่โมง เราแจกไปถึงกี่โมง
โอเคนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้เราจะดูจะดูกันยาวๆนิดนึง โอเคครับผม บรรยากาศ เรามาทำโรงทานกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมพี่น้อง ของเราก็เหลือไม่เยอะแล้วเหลือแค่นิดเดียว แต่ผมให้ดูยาวๆแล้วก็แล้วกันพี่น้อง เพราะเรามามันก็เหลือไม่เยอะเออส้มอยู่ สองสามถัง โอเคครับผม
เข้าแถวนะคะ
พอละมา แป๊บเดียว <laughs> ไปแล้ว โอเคครับผมทีนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวพาไปชมคลิปต่อคลิปหน้านะครับผมว่าจะมีอะไรให้เล่นที่มากมายนะครับผม คนเข้ามาเยอะแยะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ